พนัสทองชมพูนุชเป็นผู้จัดการบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะคือเธอบอกว่าน้องชายกำลังจะเริ่มทำงาน มีอดีตลูกน้องคนนึงถือมีดเข้ามาฟันแขนเลยนะคะแล้วดูเหมือนว่าจงใจคือกะเอาให้ตายหรือเปล่าคือจงใจจะเอาชีวิตเลยหรือเปล่าก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไปเพื่อนพนักงานต้องพาน้องชายส่งไปรักษาเพราะว่าน้องชายได้รับบาดเจ็บเป็นแผลลึกที่แขนหลายแผลคุณหมอต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดผู้ก่อเหตุค่ะชื่อว่านายอับดุลรอมันอุมาเป็นอดีตพนักงานขับรถโม่ที่ถูกไล่ออกไปเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ก็เลยอยากจะให้ผู้ที่รู้เบาะแส ของผู้ก่อเหตุช่วยแจ้งมาหน่อยตำรวจจะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายมีพยานเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเขาเล่าว่าเขาก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ด้านหน้าสำนักงานผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจอดด้านหน้าถือมีดแล้วเดินปรีเข้าไปในสำนักงานเลยค่ะ ภาพซ้ายมือคือภาพนายอับดุลรอมันอุมาผู้ก่อเหตุนะคะคือถือมีดเข้าไปในสำนักงานแล้วเอามีดฟันผู้จัดการประมาณสี่ครั้ง เพื่อนร่วมงานก็เห็นนะทุกคนตกใจพยายามจะร้องห้าม